ตามเซียนส่องพระ
ครับผมนะเหรียญสแตมป์ก็อย่างที่บอกแล้วนะฮะโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับท่านใดที่เดินทางไปจังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็เดินทางไปด้วยคุณยี่หวาเดินทางไปด้วย
ค่ะ
นะครับพร้อมกับอาจารย์บรรชัยสุพรรณคุยเฟื่องเรื่องพระ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ยกทีมงานกันไปนะฮะยังไงเจอกันทักทายกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันงานถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะ
ค่ะ
อยากให้ทุกท่านไปร่วมงานกันพิธีดีๆอย่างนี้อาจจะมีสวดนพเคราะห์ถือเราได้ร่วมเข้าพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยถือว่าเป็นมงคลและเป็นสิริมงคลด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำอะไรจะได้เจริญก้าวหน้า
ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะ
นะคะ ก็ฝากไว้สำหรับเหรียญสแตมป์ท่านไหนที่ยังไม่ได้จองก็อย่าให้พลาดโอกาส
ครับผม ครับ
นะคะ
ทีนี้เหรียญหลวงปู่ผาเมื่อวานยังคุยติดกันอยู่เลยนะสำหรับเหรียญชุดนะฮะสามสิบสองชุดเนี่ยอันนี้เหรียญทองแดงก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะทองแดงนี่
ค่ะ
บูชาถูกนะเหรียญใหญ่นะอันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ ใช่ค่ะ
นะครับเหรียญทองแดงนี่สวยนะฮะถ่ายรูปเอาอาอาจจะดำค้ำไปนิดนึง
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องรอยเสี้ยนของเหรียญและรอยย่นขององค์พระ นะครับงานแกะนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการแกะบล็อกเนี่ยเขาใช้ปั้นหุ่นขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะการปั้นหุ่นขึ้นมาเนี่ยค่าเฉพาะค่าปั้นเนี่ยสองหมื่นห้าพันแล้ว
อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็มาลงเขาเรียกอะมาย่อขนาดลงมาพอย่อขนาดลงมาแล้วค่อยมาทำเป็นบล็อก
ค่ะ
ขั้นตอนยากมากการทำบล็อกชุดนี้นะฮะถือว่าสุดยอด
ค่ะ แต่ว่าเอ่อหน้าของหลวงปู่ก็จะเหมือนและใกล้เคียงมากที่สุด
เหมือน เหมือนมากเหมือนมากนะฮะเนี่ยวิเรียก
ค่ะ นะคะ
การกรรมวิธีในการจัดสร้างวัตถุมงคล ต้องแข่งกันด้วยความสวย
ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะแต่ละวัดเนี่ยอย่างนี้ต้องถ้าไม่สวยเหรียญเดิมๆเนี่ยไปไม่ได้
ค่ะ อย่างเนื้อทองฝาบาทนะคะ
นะครับ
ก็จะบูชาเหรียญละ สองร้อย บาทเท่านั้น
ครับ
แล้วก็จะสร้างน้อยด้วย คือสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ครับ
เหรียญ
ครับ
นะคะ แล้วนอกจากนั้นยังมีเป็นเนื้อสำริดโบราณนะคะ
ครับ
เนื้อสำริดโบราณก็บูชาที่ สองร้อย เช่นกันนะคะ
ใช่ครับ
แฟนรายการก็สั่งจองกันมาเยอะนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นทองแดง ทองฝาบาท หรือว่าสำริดโบราณนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะสร้างน้อยด้วยสำริดโบราณเนี่ยแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
เหรียญเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นยังมีเป็นเนื้อนวโลหะ
ครับผม
นะคะเนื้อนวโลหะเนี่ยบูชาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท
ครับ
นะคะ เนื้อนวะก็สร้างแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
ครับผม
นะคะวัตถุมงคลมีโค้ดและหมายเลขกำกับหมดทุกเนื้อทุกรายการ
ครับผมใช่ฮะ ครับ
นะคะ อย่างเช่นเนื้อเงิน เนื้อเงินเนี่ยหนึ่งร้อยแปดเหรียญเท่านั้น
ครับผม
นะคะ เนื้อเงินหนึ่งร้อยแปดเหรียญเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีชุดที่พิเศษก็คือว่าเนื้อเงินลงยา เนื้อเงินลงยาเนี่ยเขามีประกอบด้วยกันทั้งหมด สาม เหรียญนะคะจะเป็นเงินลงยาสีเขียว
ครับผม
สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินเนี่ยอาจจะดูกลืนกับพื้นไปนิดนึงก็เลยดูออกเป็นสีฟ้านะก็คือเป็นลงยาสีน้ำเงินสวยงามนะคะ
ครับผม
อันนี้เนี่ย จัดสร้างทั้งหมด ห้าสิบเก้า ชุดนะคะคุณผู้ชมเช่าบูชาในราคา
ครับผม
ห้าพัน บาท
ครับผม
นะคะเหรียญเนี่ยได้รับทั้งสามเหรียญเลยในราคา ห้าพัน เท่านั้นนะคะถือว่าถูกมากๆเป็นเนื้อเงินแท้นะคะแล้วก็ลงยาราชาวดีสวยงามนะคะส่วนเนื้อทองคำนะคะทองคำเนี่ยจัดสร้างแค่เก้าเหรียญนะคะคุณผู้ชมบูชาในราคา
ครับผม
สี่หมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โหถูกถูก
นะคะ ค่ะมีแค่เก้าเหรียญเท่านั้น
ครับ
นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะส่วนท่านไหนที่ชอบเป็นเงินลงเอ่อโทษค่ะทองคำลงยาเนื้อทองคำลงยายิ่งพิเศษไปกว่านั้นสร้างแค่สามเหรียญ
ครับ แล้วก็กำหนดเบอร์ด้วยฮะ สามเหรียญนี่มีเบอร์หนึ่ง เท่าที่ผมจำได้
ค่ะ
เบอร์แปด
ค่ะ
เบอร์เก้า
ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่สังเกตเป็นเลขสวยที่ใครๆก็มักจะ
เป็นเลขมงคลนาม
จองเพราะฉะนั้นก็คือมีจัดสร้างแค่สามเหรียญเท่านั้นคือหนึ่ง แปดแล้วก็เก้า
ครับผม
นะคะจองในราคา ห้าหมื่นสองพัน บาท
ครับ
นะคะท่านไหนที่สนใจก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดได้ทีนี้พูดถึงชุดกรรมการอ่าที่เมื่อวานคุยค้างกันไว้อยู่ว่าชุดกรรมการเป็นชุดเบญจภาคีประกอบไปด้วยห้าเหรียญนะคะชุดนี้มีจัดสร้างแค่สามสิบสองชุดเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ
พิเศษนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าส่วนใหญ่ รายการชุดกรรมการเนื้อพิเศษเนี่ยแฟนรายการมักจะไม่ทันคนอื่นเขานะคะ
ครับผม
ชุดนี้ได้โอกาสนะคะในการเปิดจองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่พอมีกำลังทรัพย์นะคะแนะนำชุดนี้นะคะจะสร้างแค่สามสิบสองชุดเท่านั้นแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วโควต้าที่ยี่หว่าได้มาเนี่ยคือเหลือไม่ไม่กี่ชุดแล้ว
ครับ ครับผม
นะคะบูชาในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท ห้าพันเก้าร้อย นี่คุณผู้ชมได้รับอะไรบ้างนะคะเนื้อเงินหน้ากากทองคำเป็นเนื้อเงินแท้
หนึ่งเหรียญครับ
นะคะแล้วก็หน้ากากก็ทองคำแท้
ครับผม
นะคะนอกจากนั้นยังเป็นเนื้อนวโลหะนะคะหน้ากากทองคำแท้อีกหนึ่งเหรียญ
ครับผม
นะคะเท่ากับคุณผู้ชมได้หน้ากากทองเนี่ยสองเหรียญแล้วนะ
ครับ
สองเหรียญนี่ก็ถือว่าเกินเกิน ห้าพันเก้าร้อยแล้ว
คุ้มคุ้มแล้วครับเหรียญเงินเหรียญเดียว เหรียญเงินหน้ากากทองคำก็หกพันห้าแล้วฮะ คุณยี่หวา
ค่ะ นะคะแล้วก็ยังจะมีเป็นเนื้อ สำริดโบราณหน้ากากเงิน
หน้ากากเงินนะครับ
หนึ่งเหรียญนะคะแล้วก็
ครับแล้วก็ชนวนหน้ากากเงินหนึ่งเหรียญทองฝาบาท
ค่ะใช่ค่ะหนึ่งเหรียญแล้วก็เป็นเนื้อทองแดงนอกหน้ากากเงินอีกหนึ่งเหรียญ
นะครับ ใช่ครับ
นะคะก็คือว่าอันนี้เนี่ยพิเศษก็คือว่าเขาไม่ได้ใส่กล่องเป็นเซตมาให้คุณผู้ชมทั้งห้าเหรียญเพราะฉะนั้นสามารถแจกจ่ายแบ่งหุ้นกันเช่ากับเพื่อนแต่ทีนี้
ครับ ครับ ครับ
บางท่านเนี่ยรวมกันกับเพื่อนเนี่ยแยกกันไม่ได้ไงคือตัดสินใจกันไม่ถูกว่าใครจะแบ่งเหรียญอะไรเนี่ยต้องตกลงกันเอง
ครับ อ่ะจริงๆบางท่านนี่พอเช่าไปแล้วเนี่ย เอาตัดใจนะวะ ลงในเฟซ เปิดนะวะไปสักสี่พันก็ คุ้มแล้วฮะ เท่ากับเช่าเนื้อเงินแค่พันเดียว
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่ว่าเห็น
ครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำพันเดียว
บางท่านเนี่ยที่ถ้าเป็นกล่องแยกอย่างเงี้ยสะดวกตรงที่ว่าสามารถนำไปปล่อยต่อหรือว่าแบ่งให้คนอื่นเช่าบูชาได้หรือเป็นของฝากก็ได้
ครับ ใช่ครับ
นะคะสนใจก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า เก้า เก้าค่ะ
ครับ ต้องรีบสั่งจองชุดนี้ครับ วันนี้เวลาหมดอีกซะแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วครับ ผมสุวัฒน์บุญรอดกบจตุคามครับ
ค่ะยี่หวาวารุณีอุไรรุตค่ะ
ครับโชคดีนะครับ มีเงินใช้นอนหลับฝันดี เฮงเฮงรวยรวยทุกท่าน สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ